สวัสดีนะครับ FC สวัสดีครับผมก็ พบกับช่องแดง ชาแนล นะครับ วันนี้เราก็มา หลังจากที่ ไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็พักผ่อนก็คือออกมาซื้อของนะครับ ซื้อกับข้าว ที่ตลาดนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตลาดแห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นแถวยาวไปเลยนะครับ ยาวไปยันนู้นเลยเนาะ ข้างในเลยนะครับ ข้างในนี้ก็จะมี ของเสื้อผ้าของกินนะครับ ของใช้ต่างๆ ของกินเยอะแยะนะครับ เป็นอาหาร ทั่วไปนะครับ อาหารอีสาน มีหมดนะครับ มีทุกอย่าง นี่ เยอะแยะมากมายนะครับ FC ถือว่า ไม่ขาดเอาง่ายๆนะครับ ที่นี่เนาะ ตลาดสดก็ต่างหากนะ อันนี้อยู่ใกล้ๆกับศาลากลางนะครับ ใกล้ๆกับศาลากลางจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ เราก็เดินมากันนะครับเนาะ จากหน้าศาลนะครับ เดินมาตรงนี้ก็ประมาณ สักกิโลได้นะครับ ถือว่าไม่ไกล นี่นะครับ บรรยากาศเนาะ โอ้โห ให้เห็นว่าที่นี่ เจริญนะครับ ยอมรับเลยนะครับว่าเจริญมากๆ ก็คือ มีทั้ง โรงเรียน สถาบันโรงเรียนต่างๆนะครับ สถาบันก็เยอะนะครับ จาก มัธยม ต้นนะครับ ยันมัธยมปลาย เนาะ เยอะแยะนะครับ นี่ครับบรรยากาศแล้วก็สถานที่ตอนเย็นๆกันสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมีเยอะนะครับ มันเป็นเมืองท่าเนาะมันก็เลยเจริญนะครับ FC นี่อ่ะ โอ้โห ถือว่า ชัดเจนนะครับ FC เนาะสวยงาม เดี๋ยวเราคงจะไม่รอเราไปรอที่มั่นดีกว่า ไปรอที่ตั้งนะครับที่มั่น
ที่เฮาบวกไป15โลที่เกินน่ะแม่นบ่ ที่เกินน่ะมันบ่เป็นอย่างนี้บางทีเฮาก็บอกว่าโอ้พี่ผมหลงทางครับ
นี่นะครับ ไปรอที่มั่นดีกว่าเนาะ นี่ให้เห็นบรรยากาศ ทั่วไปนะครับ ที่นี่บริเวณ ยามเย็น นะครับ ค้าขายน่าจะดีนะ FC เนาะ ค้าขายมีได้ขายแน่นอน นี่นะครับ FC ให้เห็นถึงบรรยากาศนะครับ โอ้โห นี่เนาะ เราก็เดินมาเรื่อยๆครับ สมัยก่อนก็คือ มาที่สำนักนะครับสำนัก อัยการครับ จังหวัดมุกดาหารก็เคยมาแล้ว นี่ อาจจะเข้าช่องผิดก็ได้เมื่อกี้นะครับ คนก็มาจอดแล้วก็เดิน ไปซื้อกับข้าวไปซื้ออาหาร โอ้ นี่นะครับดูบรรยากาศทั่วไป นี่นะครับ บรรยากาศนะครับมาวันนี้นะครับ ให้เห็น สิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับได้เดินออกมาข้างนอกเนาะ หลังจากที่เรามาให้กำลังใจลุงป้านี่เย็นขนาดนี้แล้วนะเอาง่ายๆนะครับ โอ้โหแต่ละนัดแต่ละนัดนี่ยาวกันตลอดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะโอเค นี่นะครับบรรยากาศ โอ้โห ก็ยังลุ้นกัน ไลฟ์สดกันต่อเนื่องนะครับ FC นี่ ฮะ
โอ้พี่แดงนอนที่นี่เหรอ เขามาหรือยังพี่แดง เขามาหรือยัง
ยัง ฮะ ที่เดิม ที่เดิมอีกแล้วเหรอ
ย่ารัก ทิ้งโอ้ใช่ไม่ทิ้งหรอกค่ะของเขาอยู่ที่นี่
มันไม่
ของเขาอยู่ที่นี่เขาไม่ทิ้งหรอก
มีที่อื่นแล้วหรือไง ฮะ เหรอ อ๋อ
เขาไม่รับโทรศัพท์ โอ้เขาให้กลับได้แล้ว
เอาแล้วเขากลับออกมากันหรือยัง
กลับออกมาแล้ว
ฮะ
ได้แล้วลุงจิมบอกว่ากลับได้แล้ว
เหรอเขาเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาไปแถลงไหม
ไม่
ไม่เนาะ
ไม่กลับบ้านเลย
อ๋อโอเค
เนาะเสือเนาะลุงจิมว่างั้นเนาะใช่ไหมเสือ ลุงจิมว่างั้นเลยกลับบ้านเลย
เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหม
อาจจะเป็นพรุ่งนี้มั้ง ไม่ทิ้งหรอกพี่ลุงตอนนี้เขาคงจะของเครื่องของเขาก็เหลืออยู่ที่นี่เสื้อผ้าหมอนสาดเสื่อเขาก็ยังอยู่ โอ้ยเขาจะทิ้งค่อย ทิ้งก็นอนที่นี่เลยเนี่ย
อ๋อ
หานอนที่ไหนรู้ไหม
นี่นะครับ
หานอนที่ <laughs> ทำน้ำมัน โอ้ย เสือยังอยู่นี่ก็ไปขอนอนกับเสือกับสมอนก็ได้
ที่นอนเยอะแยะ
ที่นอนเยอะแยะเสือว่า
นี่นะครับบรรยากาศ
เหรอ โอ้ข้างหลังนี่อีกเหรอ
ฮะ
โอ้ยข้างหลังคุณม้อยไปหมดเหรอ
ก็บรรยากาศนะครับ FC เนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ